นับจากวันนี้อ้ายบ่มี มาเด้อ มานอนใส่เบ็ดนำกันเด้อ ทุ่งกุลา ทุ่งกุลา ทุ่งกุลาบ่ร้องไห้เด้ ข้าวงามคือหยังนี่ มีแต่หมู่บ่ทุ่งกุลาล่ะฮ้องไห้อยู่เด้
มีแต่เฮา
เพิ่นต้องเฮ็ดไม้งามมาค้ำมัน จั่งสิอยู่ ว้าย มันหล่นทางแล้ว เอาออกหน่อย <laughs> ใหม่ก่อนนี่
มันอยากของมันอยู่ มันเป็นหิน
บรรยากาศยามแลง มานอนใส่เบ็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิพาไปยามเบ็ด ยามเบ็ดให้เบิ่งคือเก่าล่ะ จักหน่อยสิไปยามเบ็ด เดี๋ยวสิไปใส่เบ็ดปลาไหลมาต้มมื้อแลง เอานอนมานี่ แล้วก็ไล่นอนก็ได้ จี่ข้าวขึ้นดีๆ จ้ำปลาแดกบอง บรรยากาศงามๆ ยามมื้อแลง นี่กำลังย่างปลาเข็งอยู่นี่ กำลังย่างปลาเข็งอยู่ ปลาเข็งใหญ่ ถืกด่าง ไง บรรยากาศโก้วัก
เขาเรียกยังไงนี่
ถ่านมัน นะ ถ่านมันกำลังกาย
มันได้ถ่านกันเนาะ
ถ่านกำลังกาย
บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลงกลางทุ่งกุลา จี่ข้าวขึ้น จี่ข้าวขึ้นจ้ำปลาแดกบอง โอ้ โอ้ครับ นี่แหละ ยามปลาเข็งยามอยู่เรื่อย เอาบ่ล่ะ ให้มันโตสดๆ หน่อย เข้าไปแผ่ ตัดหัวแผ่ออกดีๆ
ทางนี้ได้ปะ
มาเด้อ <laughs> กินจี่ข้าวนำกัน ปลาแดกบองก็มีแล้ว ติบข้าวก็มีแล้ว
เอาปลายมันมา
กำลังย่างปลาเข็งอยู่
เอาปลายมันมาค้ำ
เอาทางพุ่นบ่
เออ เออ นั่น คือแล้วบาดนี้ เออ คือแล้ว
ไม่จี่ข้าวเด้นี่
เดี๋ยวเดิกมาไป
จี่ข้าว
เดิกมาก็สิไปยามเบ็ดให้เบิ่ง มันก็ไปยามเบ็ดอีก ทุ่งกุลา ทุ่งกุลาบ่ร้องไห้เด้ ทุ่งกุลายิ้มแย้มแจ่มใสเด้ ซุมื้อนี้ข้าวงาม กลางทุ่งบรรยากาศสวยยามแลง ตะเว็นตกดิน เสียงเขียดฮ้องแจ๊ะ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  ยามเบ็ดอยู่กลางทุ่ง นอนใส่เบ็ดนำกัน มื้อนี้สินอนนี่รอนี่ มื้อนี้เล่นบักอยู่คูห้วยอยู่คูคลองนี่ล่ะ กลางทุ่งกุลา ตะเว็นตกดินแล้ว
ดี ข้าวเหนียวดีคักเด้ ข้าวก็ได้
คันอุ่นแล้วมันเป็นซั่นล่ะ
เรามาอยู่เด้ เอาใส่กันเด้
อันนึ่งมาใหม่เด้นี่
บ่แม่น แล้วเอาใส่กันเลย
อันอุ่นใส่กันเลยบ่
มันเลยเหนียว
จี่ข้าวเด้บาดนี้ จี่ข้าวจ้ำปลาแดกบอง ปิ้งปลาขึ้นนี่ โอ้ย
โอ้ย จักหน่อยบ่ เดี๋ยว
เพื่อนิดๆ ก็ได้ แต่ว่าสิจ้ำปลาแดกอยู่ดิ
เดี๋ยวกิน ตำบักหุ่งแซ่บคักนี่
โอ้ เป็นถ่านดีละบาด จ้ำเตา
ถ่านแดงจึ่งขึ่งเลย นอนอยู่นี่ได้มื้อนี้ พุ้นละ รอสิเกียงนี่กลับบ้าน ยามเบ็ดซะก่อน
เดี๋ยวเสียก็ว่าติ
เสียบ่
เสียก็บ่พี่น้อง
เอา
จี่ข้าวเด้บาดนี้ มันจะเสียตัวข่อยบ่
เอิ้นเพิ่นกินนำแน่ละ จี่ข้าวนะ
มาเด้อ มาเด้อ มันได้สุก
<laughs>
จี่ข้าว
จี่ก่อนแน่ติ
จี่ก่อน จี่ข้าวกับกินกับปลาแดกบอง ว้าว กำลัง นี่ยังไปเนี่ย
มันปลา เสียงปลาถืกเบ็ดบ่ ปุ๊บปะนึง เอาส่ำนี้ก็เด้อ บอกเพิ่นแน่ เอาส่ำนี้ก่อน
เอาส่ำนี้ก่อน ไปยามเบ็ดไปนะ
ไปเอาปลาค่อใหญ่ก่อน <laughs> ดังปุ๊บปะนึง